สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Raishinxi Channel นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะตรงนี้กับกิจกรรมใหม่บัลลงดอร์ฮะตรงนี้ก็เรียกว่าเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะ เรียกว่าปลดล็อกด้วยนะครับจาก Overall 103 ถึง Overall 105 จนได้แล้วนะครับ เรียกว่า ตามไม่ทันแล้วฮะตอนนี้โอ้โหมัน ราคาแต่ตัวก็สูงเหลือเกินนะ ผมปรับทีมตามแทบไม่ทันนะบอกตรงๆนะฮะโอเค ก็ก่อนจะไปดูอีเวนต์ครับมาอัปเดต Star Pass อันใหม่กันก่อนเลยนะครับ เรียกว่าแจกตัว 105 ด้วยนะครับริวาลโดฮะผมเติมไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ แต่ว่าเป็นริวาลโด 105 ขายไม่ได้นะฮะ แล้วก็เป็นเม็ดม่วงนะครับผมตรงนี้ มาดูกัน นี่เป็นเม็ดม่วงนะฮะ105 นะครับเรียกว่า rank up มา3เลเวลแล้ว ก็ ใช้ได้นะเอาจริงๆก็พอใช้ได้นะครับ แต่เริ่มต้นคืออะไร102ป่ะ อย่างนี้102เนาะ ก็ถ้า สนใจครับก็เติมพาร์ทได้แต่ผมเติมตลอดอยู่แล้วนะตรงนี้ก็เติมไปแล้วเรียบร้อย แต่ก็น่าเสียดายนะที่ขายไม่ได้นะครับ เรียกว่าทำเงินไม่ได้ โอ้โหเซ็งหนักกว่าเดิมอีกนะ เงินก็อยากหานั่นขายไม่ได้นะฮะส่วนอื่นก็เหมือนเดิมครับ FC point transfer point เงินนะฮะเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค ไปดูกันนะครับ กิจกรรมบัลลงดอร์ตรงนี้ มาที่หน้า intro ก่อนเลย นะครับผมก็จะมี Final Reward นะฮะตรงนี้ต้องรอ เล่นให้ครบก่อนนะฮะ4สัปดาห์ถึงจะเลือกได้นะ ได้มาสเค3ตัวนะครับ แล้วก็มีบัลลงดอร์แพ็ค โอเคเนอะแล้วก็ นี่ฮะ week 1ฮะ เปิดเรียบร้อยนะครับ มี4 week นั่นเองเนาะก็ไปดูกันเลยที่ฝั่งของ main นะฮะ ตรงนี้ก่อน ก็มีกิจกรรมครับ เรียกว่าทำเล่น skill game แล้วก็แมชต่างๆครับ ก็จะได้ตัวนี้ vote ticket นะฮะ vote ticket นะครับ แล้วก็ vote ticket เนี่ย ก็จะไปแลก reward เนาะแต่ว่าตรงข้างๆ vote ticket นะฮะ มันจะมี แมชแล้วก็ skill game ให้เราเล่นด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ตัวฟรีเนาะตรงนี้ก็เรียกว่ามีแมททูเมลครับ ได้ไปแล้วนะ ผมปลดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีก 3 วันมันก็จะปลดต่อนะฮะ มันจะค่อยๆปลดไปนะครับ ตรงนี้เราก็ได้เงินได้ตัวฟรีมีเจ้าเฟลิกครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีปุสกัต98 นะกับโยฮันคัฟ98 นะครับแลกเปลี่ยนไม่ได้นั่นเองนะ ก็ต้องรอให้มันปลดล็อกจนครบนั่นแหละ ถึงจะเล่นได้นะครับ นี่เพิ่ง week แรกเท่านั้น แล้วก็ไปดูที่ Reward ครับ week 1เหมือนกันนะอันนี้ ก็ไม่ยากครับ ก็เอา vote ticket เนี่ยฮะมาแลกนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็น untradable ครับ Josh Base เนี่ยเป็นตัว base เลยนะฮะ ก็คือกา ก็คือ ขาวเลยนะฮะ ยังไม่ได้ rank up เลยนะฮะ100 แต่ว่ามีมุลเลอร์ rank up มาแล้ว 2 ขั้นนะฮะ เป็นเม็ดน้ำเงิน นะครับ ตรงนี้ก็ stat base อยู่ที่ 98 นะ ถ้าทรงนี้นะฮะ ก็ลองดูครับ 4,800 โหวตนะครับ ว่าจะแลกตัวอะไรหรือว่าจะมาแลกอื่นๆได้นะ อันนี้ใช้ 150 โหวตครับ เป็น Ballon d'Or แพ็คนะฮะ ก็มาลุ้นกันได้ครับ หรือมัสเคฮะ1ตัว 600 นะครับ มี Regular Store ตรงนี้ก็ย่อยๆ ยิบย่อย แล้วก็ถ้าสะสมครับ Collect Token ครับ จนถึง 3,000 เนี่ย ก็จะปลดล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งเงิน เพชร มัสเค แล้วก็โลโก้ Golden Glory นั่นเองนะ ไปดูที่แกลเลอรี่ครับ week ที่ 1 ครับ ตัวที่เข้ามาก็ตามนี้เลยฮะ โอ้โห105 มาแล้วนะฮะ กูลิตอย่างแพงนะครับ 4,000 ล้านนะ 4,100 ล้านนะ เอ้ย 4,000 ล้านถูกละเออ 4,000 ล้านนะฮะ แล้วยังตลาดแดงด้วยฮะ ตอนนี้ 4,500 ตลาดแดงนะครับ โอ้โห ใครจะไปซื้อได้วะ ถามจริง โอ้ เหนื่อยนะแต่ตัวดีแน่นอนกูลิตตัวดีฮะ แต่อย่างสวยนะครับปุสกัสฮะตรงนี้ ST เนี่ยเข้ามา 3 ตัวเลย มีปุสกัส นะครับมุลเลอร์ แล้วก็ พาพินนะฮะ อ่านถูกหรือเปล่านะชื่อฝรั่งเศสด้วย ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าตัวที่ดีที่สุดน่าจะเป็นมุลเลอร์นะตอนนี้ ด้วยพลังต่างๆ พลังแฝงนะฮะ ซึ่งแพงสุดตอนนี้ด้วยฮะ 2,200 ล้านครับ โอ้โห ซื้อลำบากเหลือเกินปุสกัสนี่พลังแฝงเยอะกว่านะครับ แต่ว่าตัวเตี้ยนะ 172 เซนติเมตรครับ ตัวเล็กนิดนึงด้วยนะ อยู่ที่ 1,900 ล้านนะครับ เท้า 54 นะ มุลเลอร์ก็ 45 แล้วก็พาพินนะ176 เซนนะครับ เท้า 45 นะ ราคาต่ำสุดในบรรดากองหน้าทุกคนนะ ในบรรดากองหน้า 95 105 นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่วัน 1,710 พลังแฝงมีแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้ <coughs> ก็ stamina 4.5 นะ skill move 4 ดาวเลยครับตรงนี้ High Medium นะ เหมือนจะเร็วสุดด้วยนะ ตัวเมื่อกี้น่าจะเร็วสุดนะครับ ส่วนมุลเลอร์เนี่ย High Medium เหมือนกันนะ มุลเลอร์นี่มันได้ความแบบได้ขนาดตัวด้วยอะไรด้วยนะฮะพินตัวจะเล็กหน่อย พุสกัสตรงนี้ ก็เร็วเร็วจ๋าเลยพุสกัสนะครับ นี่เลย High Medium นะครับมุลเลอร์เป็นไงนะ skill 4ดาวเหมือนกัน4ดาวตัวนะครับก็อยู่ที่จะเลือกใช้สอยนะครับ มีฟันไดด้วยนะเปียโลนะบูตาเกโนนะริเบลลี่มูซาล่าเคนนะครับเชอราดซาก้าอาริซอน แล้วก็จาวกันเซโล นะครับ เมื่อเช้าผมเปิดแพ็คไปเรียบร้อยแล้วนะครับแหมก็เกลือตามเคยฮะ ตอนแรกมาให้ลุ้นเลย CM นะเนเธอร์แลนด์ CM โอ้โหนึกว่ากูลิตนะฮะ ไม่ใช่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง CB นะเนเธอร์แลนด์เหมือนกัน โอ้นึกว่าฟานไดไม่ใช่ฮะ เป็นเดลิกนะฮะแหมได้ทีมรักซะด้วยนะฮะแมนยูนะครับแหมแต่ว่าในเกมขอลิเวอร์พูลไม่ได้นะฮะได้ฟันไดก็ยังดีนะ อาจจะได้ขายทำเงินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ราคาแม่งโคตรแรง ก็ประมาณนี้นะครับใน shop ใน store ก็มีให้ซื้อนะ ผมเปิดไปละแพ็ค7,500 2อันเกลืออย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็มีให้แลก Exchange บัลลงดอร์ตรงนี้ฮะ ก็ถ้ามีก็แลกสุดเลยก็ได้นะ400 ticket นะครับ ก็แลกได้เลยจัดไปนะครับ ตรงนี้ก็ไปทำแลกของต่อได้นั่นเอง ส่วน quest มี quest อยู่นะครับ นี่เลยแล้วก็ 15 บัลลงดอร์ challenge นะฮะ ก็เรียกว่า 15 วันนะฮะถึงจะได้ แล้วก็ earn one weekly reward ก็คือรอ ก็คือต้องทำ week 1ให้จบนะครับ ให้ได้ของ แล้วก็ win 15 division rival ก็เล่นดวลกับคนอื่น โหมด EVS Attack Head to Head หรือว่า Manager นะ ให้ชนะ 15 ครั้ง แล้วก็ฟรีแพ็ค8แพ็คไม่ใช่8แพ็ค15 แพ็คผมเปิดไป8แล้วนะครับ ก็จะได้เหมือนกัน แล้วก็ล็อกอิน 20 วัน ก็ใช้เวลาประมาณ 20 วันนั่นแหละ เล่น 20 วันก็น่าจะได้ครบ แล้วก็ได้รางวัลฝั่งขวานั่นเอง ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมบัลลงดอร์ราคาแรงแรงนะฮะเหนื่อยใจจริงๆ ผมละเหนื่อย เหนื่อยจริงนะ ผมช่วงนี้ เล่นแล้วรู้สึกว่าแบบได้ตอนไหนวะเนี่ย ตัวพวกเนี้ย ตัวพวกนี้ได้ตอนไหนนะฮะ โอ้โห ดูอันนี้คือตัวธรรมดานะฮะ ที่ไม่ใช่ไอคอนนะ ดูราคา เคน1,330ถูกที่สุดนะครับ ถ้าตัดโปรแกรมออกไป นี่ ดู เห็นแค่เห็นก็ท้อแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนฮะ มีเงินใช้สอยก็จัดไปนะฮะ ส่วนผมยังไม่มีนะครับ มูเซล่าก็ยังขายไม่ออกนะฮะ W โอ้โห ดอยยาว ขายยากนะครับ เรียกว่าอัปเดตมาแล้วก็มีตัวน่าใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะกุลิตแต่ว่าแพงมากนะครับ ก็เก็บเงินกันต่อไป ถ้าใครเติมก็เติมยัดอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็สู้ๆครับทุกคนนะ ช่วงนี้ผมท้อมาก แต่ว่าก็ยังเล่นต่อไปนะฮะทุกคนให้กำลังใจกันด้วยนะฮะคอมเมนต์เข้ามากันได้ฮะให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมบัลลงดอร์นะฮะโอเคครับ อย่าลืมย้ำอีกครั้งกดไลค์และ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ